งถึท <com> ี่พักแล้วค่ะเพื่อนๆคืนนี้ก็จะนอนนี้นะคะอ่าอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะคืนนี้ก็จะนอนตรงนี้ค่ะนี่เลยค่ะตึกสีเหลืองนี่นะคะอันนี้คืออ่าที่พักนะคะ สาวเข็นกระเป๋าไปแล้วค่ะเ มาข้างในกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะค่ะเขไปข้างในกันเลยค่ะัูอ20ก่

ดูพ่อลูกขำอะไรกันไปดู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 กันเฮ้ยพี่ส่งอีกตนล้วอนเสิร์ตอนี้เลยเฮยเด็ดเเยคอนเินลอีเลยนเร์ตนียเพอร์เเส์ตเนียส์ต Det er en hviden, du har Det er, er på. jeg godt nok. Der er der ikke så mange gæster i endnu. Der er fad der. Sukkerfad. Sauna. Nej, det er ikke vildt. <laughs> Nej, det er bare nemt. Ej, det giver mig god vibes fra hotellet, der jeg arbejder der. Eller kronen. Det er faktisk, hvor stor værelse der havde vi i dag? Vi er jo nogle af dem bare. er det? Mm -hmm.

ใช่ Hi, สวัสดีเอซแม่กันเลยสวัสวดค่ะนี่ลูกสาวนะคะพา,าชมห้องพักนะคะเพื่อนๆน,นี่ก็เป็นโซฟารับแขก